สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับ จากเว็บกันขโมยรถ .com วันนี้เราวันที่ 29 นะครับ เดือน 6 ปี 56 เนาะเดี๋ยวนี้นะ รถคันนี้ไมล์รถอยู่ที่ 750 กว่าโลนะครับ ป้ายทะเบียนยังไม่ได้นะรถใหม่เฮ้ยเขากำลังออกศูนย์เลยเหรอ กำลังใหม่เปล่า ตามที่โจรขโมยกันนะครับเขาใช้เหล็กแหลมๆนะครับ เขาใช้เหล็กแหลมๆแทงรูกุญแจปิดรูกุญแจได้พังเขาเลยสตาร์ทรถไปเลยเนาะ เดี๋ยวผมจะมาโชว์การขโมยให้ดูกดล็อก2 ครั้งนะครับ ตึกตึก เดี๋ยวการขโมยเรากันน้ำนะ น้ำ ใครโดนรถนะครับรถจะไม่ร้อง จะไม่รบกวนชาวบ้านเลย ขี่รถตากฝนได้เลยเนาะ การขโมยทั่วไปโดนรถก็น้ำเข้าก็พังแล้วเนาะของผมจะไม่ร้องผมจะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผีสมมตินี่กุญแจผีนะครับ สมมติกุญแจเรากุญแจผี แทงไปบิดบิดปุ๊บ จะสตาร์ทไม่ติดนะครับ บิดกลับก็ไม่หยุด บิดกลับก็ไม่หยุดเนาะจะหยุดต่อเมื่อปลดล็อกที่รีโมทเท่านั้นเนาะ การขโมยเราพิเศษกับชาวบ้านคือกันน้ำเนาะแล้วก็ สั่งสตาร์ทที่รีโมทได้เนาะเดี๋ยวมาสั่งให้ดู ติดเลยเนาะ ถ้าสมมุติเราลืมล็อกรถนะครับมีโจรใช้กุญแจผี แทงรูกุญแจรถเราไป ปุ๊บเราลืมล็อกรถเขาขโมยรถเราไป เราเห็นพอดีเฮ้ยเขาขโมยรถเรานะครับ ถ้าเรากดปุ่มปลดล็อกนะครับรถจะดับเลย เราก็ตามมาเอารถมาเนาะ กันขโมยวันนี้มาติด KSR New เนาะตัวสตาร์ทมือเนาะ ก็ราคา 1,200 นะครับ ก็ใครอยากติดตั้งก็ Facebook นะครับร้านกันขโมยรถหรือเบอร์โทรผมนะครับ 0858686711 นะครับติดไปอีกคันเนาะ โอเคครับครับ